ดนตรีไทยน่ะมันไม่มีเครื่องหมายแปลงเสียง มันเลยไม่ยุ่งยาก แต่อันนี้มันต้องยุ่งยากก็คือ มีเครื่องหมายแปลงเสียงที่มาใช้ เพราะว่า มันเยอะ เสียงมันเยอะ ดนตรีไทยมีอยู่7เสียง 1 โด 2 เร 3 มี 4 ฟา 5 ซอน 6 ลา 7 ที 8 โด ไทย7เสียง สากล12เสียง
สากล12
มันเลยยุ่งยาก มันเลยต้องมีเครื่องหมายพวกนี้มาใช้ เครื่องหมายแปลงเสียง เพื่ออะไร เพื่อที่ทำให้เสียงนะเปลี่ยนไปจากเสียงเดิมนะ เครื่องหมายแรก เครื่องหมาย flat flat จะเป็นแบบ มันชื่อว่าแฟลตนะ อันแรกแฟลต อันนี้อ่านว่าแฟลต ต่อไปเครื่องหมายที่2 double flat เป็นแฟลต2ตัวนะครับ เป็นแฟลต2ตัว double flat ชื่อมันชื่อ double flat ตัวที่3เรียกว่า natural นะ natural เครื่องหมายแปลงเสียง natural อันดับที่4เครื่องหมายแปลงเสียง sharp นี่เรียกว่า sharp อันที่5 double sharp double sharp ไม่เป็นแบบนี้นะ ไม่ sharp 2อันเหมือน double flat นะ อันนี้ผิดนะ ไม่มีในสารบบ ถ้าเจอข้อสอบเราอย่าไปหลงว่าเป็นแบบนั้น double sharp เป็นกากบาทอย่างนี้นะ double sharp
โอ้กากบาท
double sharp มาดูแฟตเนี่ย ถ้ามันไปอยู่หน้าตัวโน้ตตัวไหนมันจะทำให้แปลงเสียงให้ต่ำลง เศษ1/2เสียงนะครับต่ำลงครึ่งเสียง double flat แปลง เสียง ให้ ต่ำ ลง1เสียง อันนี้1เสียงนะ ต่ำลงเลยต่ำลงไปอีก1เสียง natural แปลว่าคืน เสียง ปกติ นะครับ คืนเสียงปกติ sharp แปลง เสียง ให้ สูง ขึ้น เศษ1/2เสียง แปลงเสียงให้สูงขึ้นครึ่งเสียง double sharp แปลง เสียง ให้ สูง ขึ้น1เสียง1เสียงนะครับ โอเคไหมนี่คือเครื่องหมายแปลงเสียง การเขียนจะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นโน้ตอักษร C นะครับ แล้วตัว C flat จะอยู่ด้านมุมบน ข้อใดถูกต้อง อย่างนี้นะข้อสอบนะข้อใดเขียนถูกต้อง ต้องเป็นข้อ อันแรกนะ การเขียนโน้ตอักษรที่มันเป็น อยู่มุมบนอะไร
บนขวา
บนขวามันจะเป็นแฟลตจะเป็น sharp เป็นอะไรก็ช่างแต่ต้องอยู่มุมบนอะไร
ขวา
ขวานะครับ อันนี้ลบนะ ต่อไป ถ้ามันไปอยู่ ในตัวโน้ต ถ้ามันไปอยู่ในตัวโน้ต นะครับเพลงหนึ่ง sharp ติดฟา sharp นะ มันจะบังคับ โน้ตใน โน้ตที่มันเป็นเส้นฟาน่ะเป็นฟา sharp ให้หมดเลย โดยไม่ต้องเขียนอีก แต่ว่าตัวนี้ฟา ซอน ลา โด เร ฟา ไม่ต้องเขียนกำกับมันก็เป็น
ชาร์ป
sharp นะครับมันบังคับเลยในจนจบเพลงเลยเป็นฟา sharp หมด นะครับแต่ถ้ามันมีเครื่องหมายอย่างเงี้ย natural ฟา natural จุดอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ มันจะบังคับตัวนี้ ตัวนี้บังคับตัวนี้ ให้เป็น majorant นะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ double sharp ตัวนี้ก็ต้องเป็น double sharp มันจะมีอำนาจคุมได้แค่นี้
ห้องเดียว
ห้องเดียว พอมาเจอตัวนี้ ถึงจะไม่เขียนตัวนี้ก็ต้องเป็น
ฟาชา
ฟา sharp นะครับนะ นี่นะเวลาเขียนดูว่าเวลาสอบออกข้อสอบ อันนี้ฟาแฟลต ตัวนี้ไม่ต้องเขียน มันก็เป็นฟาแฟลต นะครับ ตัวนี้แทนที่มันจะเป็นฟา sharp ใช่ไหมอำนาจตัวเนี้ย มันจะคุมในห้องนี้ นะมันจะอยู่ตัวไหนก็ช่าง มันจะอยู่ฟา sharp สูงก็ช่าง ตัวนี้ต้องเป็นไม่ต้องเขียนก็เป็นฟาแฟลต นะจะบังคับในห้องนี้ ตัวต่อไปก็เป็น
ฟาชา
ฟา sharp เหมือนเดิมนะครับนี่คือ เครื่องหมายแปลงเสียง ใน บรรทัดห้าเส้น แล้ว การเขียน เครื่องหมายแปลงเสียงในบรรทัดห้าเส้น ก็จะมีหลักในการเขียน เช่นตัวโด sharp ตัวนี้เป็นโด sharp นะ ต้องเขียนอยู่ข้างหน้านะ ต้องเท่านี้ นะ อันนี้ผิด ผิด ผิดนะ ต้องเขียนให้เหมาะสมอยู่ข้างหน้าตัวโน้ต ผิด นะครับ ผิดทุกอย่างยกเว้นตัวนี้ตัวเดียวต้องถูกอยู่หน้าตัวโน้ตเท่านั้นนะครับหน้าตัวโน้ตอักษร หน้าตัวโน้ตลักษณะตัวโน้ตต่างๆได้ไหม ได้ไหม ตอนนี้มาดู บันไดเสียง บันไดเสียง ของดนตรีสากลน่ะ บันไดเสียง นอกจากโหมดแล้ว ก็จะเอาแค่ ในการเรียนเนี่ย มีใหญ่ๆก็คือบันไดเสียง โครมาติก กับ บันไดเสียง diatonic นะเวลาสอบนะ บันไดเสียงดนตรีสากล มี กี่ประเภทใหญ่ๆต้องบอกว่า2ประเภทใหญ่ๆก็คือ1บันไดเสียง chromatic 2บันไดเสียง
เ
diatonic ฉะนั้นนะ จะไม่ว่าบันไดเสียง minor major อะไรประมาณนี้ ต้องเป็นอย่างนี้ นะครับ chromatic ก็มีทางแฟลตกับ ทาง sharp diatonic มี major กับ minor minor มี major มีทางแฟลตกับ ทาง sharp นะ minor มีอยู่3แบบ1 natural minor 2 harmonic minor 3 melodic minor นะครับ นี่นะ ยึดกล้องกัน มีอะไร